อ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง แอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้ ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะฮะ อากาสำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมก็จะพาสมาชิกนะมาคำนวณสูตรหลักหน่วยบนนะสูตรที่หนึ่งในคลิปนี้นะหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะสมาชิกนะ หลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับพร้อมวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆนะครับลงให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิม นะสูตรหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัว สูตรแรกในคลิปนี้อ่ะมาต่อกันกับสูตรที่สองนะหลักหน่วยบนคู่คี่ นะครับ หลักหน่วยบนคู่คี่นะครับพร้อมวิธีคิดวิธีทำช่วงท้ายๆเหมือนกันนะอันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยบนคู่คี่นะสมาชิกนะ ก็หมายความว่าวิธีทำเนี่ย แต่ละงวดอะ มันจะมาเลขคู่เลขคี่นะมันจะมาเลขคี่แล้วก็มาเลขคู่ เนี่ยงวดที่ผ่านมามาเลขคี่ นะครับ ก็ มาที่เลขเจ็ดเลขคี่นะ เอางวดที่ถึงนี้จะได้เลขตัวไหนสูตรหน่วยบนคู่คี่นี้นะผมก็จะมาเทียบกับสูตรหลักหน่วยบนอันนี้ อันนี้สูตรหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวอันนี้สูตรหลักหน่วยบนคู่คี่นะครับมันจะชนกันที่เลขคู่หรือเลขคี่นะถ้าเป็นเลขคู่ นะครับมันจะได้เลขตัวไหนถ้าเป็นเลขคี่มันจะได้เลขตัวไหนนะก็มาเทียบกันสองสูตรเลยในคลิปนี้นะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะช่อง แอดทร ชาแนล ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะอ่ะ <coughs> มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะคำเตือนนะทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตรงท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะสูตรหลักหน่วยบนนะสองตัวมาหนึ่งตัวสูตรที่หนึ่งในคลิปนี้ ดูงวดแรกฮะงวดแรกสูตรได้เก้ากับห้านะหลักหน่วยบนพ้นออกห้าหนึ่งเก้า ก็เลขเก้าฮะมาที่หลักหน่วยบน นะถูกงวดที่หนึ่ง อ่ะมาต่อกันสูตรที่สองเอ้ยงวดที่สองนะ งวดที่สองสูตรได้หนึ่งกับเจ็ดนะฮะที่หลักหน่วยบนพ้นออกสี่หนึ่งหนึ่งนะ เลขหนึ่งฮะก็มาที่หลักหน่วยบนฮะถูกงวดที่สอง นะครับ หน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะสูตรกำลังเดินดีเลยทีเดียวนะทำไปดูเข้าจะตามนี้จริงนะส่วนลงจริงให้จะมาตามที่ผมคำนวณหรือเปล่าสมาชิกเป็นคนพิจารณานะฮะสมาชิกนะ สูตรหลักหน่วยบนงวดที่สามนะสูตรได้เจ็ดกับสามนะผลออกสี่หนึ่งเจ็ดอ่ะ เจ็ดฮะมาที่หลักหน่วยบน สมาชิกดูฮะเลขสองตัวนี้มันชอบมาแถวไหนชอบมาแถวไหนมากที่สุดนะฮะที่หลักหน่วยบน ถูกงวดที่สาม เอามาต่อกันงวดที่สี่ครับงวดที่สี่สูตรได้สองกับแปดนะครับผลออกหกห้าสองอ่ะ เนี่ยชอบมาแต่แถวแรกเนี่ยเห็นเห็นไหมทำไมชอบมาแต่แถวแรกเลย อ่ะถูกเป็นงวดที่ <coughs> สี่หลักหน่วยบน ชอบมาแต่แถวที่หนึ่งนะครับ อ่ะมาต่อกันงวดที่ห้านะครับงวดที่ห้าสูตรหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้สามกับเก้าครับผลออกแปดเจ็ดสาม อ่ะ สาม มาที่หลักหน่วยบนอ่ะถูกเป็นงวดที่ ห้าถูกงวดที่ห้า ย้อนให้ดูหกงวดนะสมาชิกนะ อ่ะงวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาเอ้ยไม่ใช่งวดที่ผ่านมา <laughs> ตัวเตียจะไปก่อนเลย งวดที่ผ่านมาสูตรได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับพอออกเก้าศูนย์เจ็ดอ่ะงวดนี้นะก็มาที่เลขเจ็ดนะมาที่แถวที่สองฮะงวดที่ผ่านมา อ่ะ ก็ถูกฮะ หน่วยบนเลขเจ็ด เอางวดที่จะถึงนะได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะไปดูวิธีทำกัน นี่วิธีทำใครที่ชอบแคปสูตรไว้ได้เลยใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ วิธีทำหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวนำหลักแสนหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง มาบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่ฮะสำหรับสูตรนี้ ครับเอาบวกกันดูศูนย์บวกเก้าลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกเก้าลงท้ายเลขแปดฮะ แปดบวกหนึ่งลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับลงท้ายด้วยเลขศูนย์ถ้าสมาชิกอ่าได้เลขคู่ อ่าได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกเพิ่มไปหกก็จะเลขหกอ่ะ งวดนี้นะครับหลักหน่วยบนได้ศูนย์กับหกนะสมาชิกนะได้ศูนย์กับหกสูตร ฮะได้เลขคู่ทั้งสองตัวเลยนะฮะ อ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อย งวดนี้ตามสูตรนะฮะได้ศูนย์กับหกนะสมาชิกนะก็จะเป็นเลข <coughs> เลขคู่ ศูนย์กับหกอ่ะ สำหรับสูตรนี้นะครับ <coughs> เลขหลักหน่วยบุหลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวงวดประจำวันที่ สิบหกทับสี่ทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันนะเดี๋ยวไปเทียบชนกับหลักร้อยบนคู่คี่ให้นะฮะสมาชิกนะอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะเทียบชนให้ช่วงท้ายๆนะ อ่ะมาดูหลักสูตรร้อยบนคู่คี่นะครับ เอางวดแรกนะฮะสูตร ได้เลขคี่ฮะได้หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะครับพ้นออกห้าหนึ่งเก้า เนี่ยได้เลขได้เลขคี่ก็คือเลขเก้า ที่ ที่หลัก หลักหน่วยนะฮะหลักหน่วยหลักหน่วยไม่เกี่ยวกับ หลักร้อยหลักสิบอ่ะถูกนะสมาชิกนะ ขี้ครับ อ่ะมาดูงวดที่สอง ได้เลขคี่ฮะสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะพอออกสี่หนึ่งหนึ่ง ก็ มาที่เลขหนึ่งฮะเลขคี่ที่หลักหน่วยบน ที่หลักหน่วยบน ได้เลขคี่อีกถูกนะครับ เอามาต่อกันงวดที่ สาม หลัก หน่วยบนคู่คี่นะฮะได้เลขคี่ครับพอออกเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สูตรอะเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้านะพอออกสี่หนึ่งเจ็ดโอ้ พูดกระโดดไปกระโดดมานะขอโทษขออภัยนะสมาชิกนะถ้าพูดผิดพูดติดพูดขัดยังไงนะครับ ก็เลขเจ็ดฮะ มาที่ <coughs> หลักหน่วยบน ก็หลักร้อยบนคู่คี่นะก็มาที่เลขคี่อ่ะถูกเป็นงวดที่สาม เอามาต่อกันงวดที่สี่นะงวดที่สี่สูตรหลักหน่วยบนฮะได้หกแปดศูนย์สองสี่ได้เลขคู่ฮะงวดนี้ผลออกหกห้าสอง อ่ะก็เลขสอง ครับก็มาที่เลขคู่ ตามสูตรคู่คี่นะครับอ่ะถูก งวดที่สี่ครับ เอามาต่อกันงวดที่ห้าฮะงวดที่ห้าสูตร หลักหน่วยบนคู่คี่ฮะได้คี่ฮะสามห้าเจ็ดเก้าหนึ่งครับผลออกแปดเจ็ดสาม สาม ก็มาที่ ครับมาที่ <coughs> มาที่หลัก หน่วย บนถูกนะฮะเอางวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขคี่ฮะเก้าหนึ่งสามห้าเจ็ดพอออกเก้าศูนย์เจ็ด ก็มาที่เลขคี่ที่ หลัก หน่วยบน สมาชิกดูดีๆฮะ แถวที่สองกับแถวที่สามนี้ไม่มาเลยฮะมาแถวที่หนึ่ง แถวที่สี่แล้วก็แถวที่ห้า ครับก็ดูตามที่ผมวงกลมก็จะรู้นะฮะถ้าไปเน้นนะครับ อ่ะถูก เอางวดที่จะถึงนี้นะฮะสมาชิกได้ได้ สูตรหลักหน่วยบนคู่หรือคี่อ้าวไปดูวิธีทำกัน ครับ <coughs> นี่วิธีทำง่ายๆเลย วิธีทำสูตรหลักหน่วยบนคู่คี่งวดนี้นะครับนำหลักสิบบนหนึ่งครั้ง นะหลักสิบบนหนึ่งครั้ง มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยครับไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรนี้ครับ เอาบวกกันดูฮะศูนย์บวกหนึ่ง ลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะครับก็ ลงท้ายเลขสองครับเป็นเลขคู่ฮะงวดนี้นะ ได้เลขสองฮะตำแหน่งแรกนะที่ หลักหน่วยบนสอง สองบวกเพิ่มไปสองก็ได้เลขสี่ฮะสี่บวกเพิ่มไปสองก็ได้เลขหก หกบวกเพิ่มไปสองก็ได้เลขแปด แปดบวกเพิ่มไปสองก็ได้เลขศูนย์ อ่ะ ตามนี้เลย เลขคู่นะสมาชิกนะได้สองสี่หกแปดศูนย์ อ่ะแคปสูตรไว้ฮะสมาชิกนะใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำและก็ชอบคิดว่างวดนี้อ่ะหลักหน่วยบนน่าจะมาเลขคู่ตามนี้ก็แคปสูตรไว้ถ้าสมาชิกคิดว่าโอ้ยมันไม่มาเลขคู่วันนี้มันน่าจะมาเลขคี่อ่ะก็ไม่ต้องแคปสูตรครับเปลืองพื้นที่ในโทรศัพท์ของท่านเปล่าๆก็มองผ่านไปได้เลยหรือสมาชิกท่านไหน นะฮะจะแคปสูตรไว้ดูว่าเอ๊ะหลังหวยออกนี่มันจะมาหรือเปล่าถ้ามาเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวทำเองทำตามเลยอะไรประมาณนี้ก็แคปสูตรไว้ไม่เสียหายนะสมาชิกนะ อ่ะ สูตรก็ตามนี้สองสี่หกแปดศูนย์นะสูตรหลัก หน่วยบนนะครับได้เลขคู่ สองสี่ สองสี่หกแปดศูนย์ สอง สี่ หก แปด ศูนย์ห้าได้เลขคู่นะครับวันนี้ ฝากพิจารณาด้วย นะ ได้เลขคู่ วันนี้ งวดประจำวันที่นะ สิบหกทับสี่ทับหกหกอ่ารอลุ้นกันนะจะมาไหมเลขคู่ นะอ่ะมาเทียบให้ดูนะถ้ามันเป็นเลขคู่นี่ฮะมันติดที่ที่ตัวไหนฮะที่ศูนย์กับหกนะสมาชิกนะเอาผมเทียบให้ดูนี่ฮะ <coughs> นี่ฮะ มันติดสองตัวนะระหว่างศูนย์กับหก ที่ตัวที่จะมีมีเปอร์เซ็นต์มาก็คือแถวสุดท้ายนะเลขศูนย์ฮะ อันนี้แถวที่สองนี้ ไอ้แถวที่สามนี้ไม่มาเลยแถวที่สองที่แถวที่สามไม่มา ฉะนั้นก็เน้นไปที่สองที่แปดที่ศูนย์หรือยังไงแต่ตามสูตรมันชนกันที่ ศูนย์กับหกนี่ฮะอ่ะก็ตามนี้นะสมาชิกนะ สูตร หลัก หน่วยบนคู่คี่ก็ได้ตามนี้นะครับ ถ้ามาก็ศูนย์กับหกนะฮะสมาชิกนะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้อ่ะพรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหนอ่ะหรือจะไปสรุปกันนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะ ฝากติดตามกันด้วยพรุ่งนี้นะจะเป็นสูตรไหน ก็ ก็จะใกล้สงกรานต์แล้วใครเดินทางนะใครเดินทางกลับภูมิลำเนากับต่าง ต่างจังหวัดนะฮะก็เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับทั้งไปทั้งกลับนะสมาชิกนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ